สวัสดีครับ วันนี้ผมมาแก้ปัญหาหลายคนพูดมา โปรยหัวข้อมาว่าทำไมอาหารสัตว์ณวันนี้ขยับสูงขึ้นแต่เหมือนคุณภาพลดลงครับ ตรงนั้นผมไม่ทราบครับ ต้องถามโรงงานผลิต แต่สิ่งที่ผมทราบผมมิสเตอร์เกษตรครับ ต้องมาแก้ปัญหาจุดนี้ให้ได้คุณใช้อาหารตัวเดิมโปรตีนเดิมหรือราคาเพิ่มขึ้นไม่รู้ครับ แล้วแต่ผมจะมาเพิ่มคุณภาพของอาหารที่สัตว์เลี้ยงสัตว์เศรษฐกิจของคุณกินอยู่ด้วยชุด AddinG ProteiN กระบวนการคือมี 2 ตัว นี่คือ Feed Yeast Powder ครับ และตัวนี้คือ Mix and Protein 2 ตัวนี้ใช้ร่วมกัน คุณไปเตรียมถังไว้เลยครับ 200 ลิตร 1 ถัง คุณใส่ตัวนี้ไป 1 กิโลครับ นี่คือ Feed Yeast Powder ใส่ 1 กิโลครับ แล้วใช้ Mix and Protein ลงไป 1 ลิตรครับ เอาเกลือแกงใส่ไปสัก 1 กิโล น้ำตาลกากน้ำตาลนะครับ สักประมาณ 5 กิโล แค่นี้พอ ยูเรียอย่าใส่นะครับ ห้ามเด็ดขาดครับ ไม่เอา แล้วคุณก็ใช้กระบวนการคือคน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 สัก 2-3 ชั่วโมง หรือคุณใช้เครื่องปั่น ปั่น 30นะปั่นยังไงทำยังไงได้ครับ ให้มันเกิดฟองฟอด หลังจากนั้นตัวนี้ครับ คุณเอาไปคลุกกับอาหารเม็ดอาหารสำเร็จรูปคลุกอาหารหยาบ หรือคุณไปผสมน้ำอีก 20 เท่าให้สัตว์กินก็ได้ครับ แต่ถ้าเกิดต้องการเพิ่มโปรตีนจากค่าตั้งต้น 2-5 เท่า อย่างสมมุติว่าคุณให้กินรำข้าว รำหยาบโปรตีนอยู่ประมาณสัก 7-10% ผมตีว่า 10% นะ 10% คุณไปหมัก เอาตัวเนี้ยไปหมัก 7 วัน มันจะขึ้นมาเป็น 20% ครับโปรตีน ถ้าเกิดคุณหมักไป 14 วัน มันจะเพิ่มขึ้นมาอีก 3 เท่าตัวครับ 10 เป็น 30% ถ้าคุณหมักอยู่ที่ 21 วัน 3 อาทิตย์ครับ มันจะเพิ่มมา 5 เท่าครับ ก็คือ 50% โปรตีน เวลาใช้อย่าไปให้มันกินแบบนั้นไม่ได้ มันเข้มเกินไป มันเยอะเกินไป คุณไปผสมกับอาหารที่ด้อยคุณภาพ อะไรก็แล้วแต่ที่ด้อยค่าด้อยคุณภาพ ที่ให้กินเพื่อให้มันอิ่มท้องเนี่ยฮะ แต่ค่าโปรตีนเอาจากตัวนี้ เอาไปใช้งานแบบนี้ แล้วคุณจะก้าวสู่ความสำเร็จ นี่คือชุดแก้ปัญหาครับ ไม่ใช่ชุดตามปัญหา เราเดินนำปัญหา ว่าอนาคตข้างหน้าถ้าเกิดคุณเลี้ยงสัตว์ แล้วราคาอาหารสัตว์ยังเป็นแบบนี้ คุณยังกินโปรตีนสูงๆ ด้วยราคาแพงๆ จบครับ แต่ถ้าเกิดคุณกินโปรตีนสูงในราคาต่ำๆ ตัวนี้สามารถผสมอาหารได้ 1,000 ถึง 2,000 กิโลนะครับ ถ้าผสมน้ำโอ้ บานตะไทยเลยฮะ อยู่ที่ประมาณ 2,000 ลิตรขึ้นไป เพราะฉะนั้นวันนี้คุณเอาชุดนี้ไปใช้ไม่ผิดหวัง นี่คือชุด AddinG ProteiN สำหรับสัตว์ทุกประเภทครับ